จ้ากินข้าวจ้าหลังจากหายป่วยเนาะจ้า ไส้กรอกค่ะแล้วก็น้ำพริกขี้กา ตำ น้ำพริกขี้กานะคะตำแบบผักสดๆนะคะอันนี้ผักออร์แกนิกนั่นนี่ค่ะไปซื้อมาค่ะร้านเอ็มไม่ใช่ร้านบ้าน บ้านแกอยู่ข้างในค่ะ เนาะค่ะเนาะมามาค่ะมากินข้าวเพิ่งหายไข้ค่ะ วันนี้กินน้ำพริกขี้กาขออนุญาตใช้มือล้างมือแล้วนะคะกินคนเดียวค่ะ ส่วนสามีกินไข่เจียว เพิ่งหายค่ะ หายจากอาการป่วย ก็เลยได้มากินข้าววันนี้ไส้กรอกค่ะกินกับไส้กรอกร้อนๆกับผักนะคะพี่ๆค่ะวันนี้กับข้าวบ้านๆหน่อยด้วยค่ะ ไปล้างมืออีกทีก็ได้จ้ะล้างตรงนี้ ล้างแล้วจ้ะตื่นมาก็นี่แหละค่ะทำกับข้าว เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองหายดีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะโทรมๆหน่อยเด้อพี่ๆค่ะ กินข้าว ไส้กรอก โอ้ย ทอดไฟอ่อนๆค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินแบบนี้มันถึงแซ่บ อืมผัก vegetable ผักอันนี้กรอบกรอบ มะเขือ อืม อืมอร่อย เห็นเขาว่าน้ำพริกมีแรง วันนี้มาพูดภาษาบ้านพ่อตัวเองนะคะ พ่อพลอยเป็นคน พูดภาษาไทยด้วยค่ะ ไทยนางรอง ในนี้มีใครไทยนางรองดูพลอยไหม พูดแบบไทยเนินๆอ่ะ <laughs> อืม อร่อยนะ พลอยชอบกินแบบนี้น่ะมันมีแรง อืมต้นหอม แก้หวัดแก้ไอ อืม อ๋อ กินข้าวกับน้ำพริกนะมีแรงเด้อพี่ๆค่ะ กินพวกผัดพวกอะไรไม่มีแรงหรอก มันไม่แซ่บ อืม อร่อยไหม อืม เมื่อวันที่สิบห้า โหยเกือบตาย ถ้าไม่ได้ยานะโอ้ตายแน่นอนเลย อืม อร่อย เข่าติดมือ ขออภัยนะคะ
อืม
อืมนกหัวจุก ลูกค้าอีกหกวันก็ออกแล้วจ้ะ ลูกค้าอยู่ ลูกค้าต่างชาติ มีแต่น่ารักน่ารักลูกค้าพลอยก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ว่า อืม กินกล้วยเด็มีแรงเนาะ อืม พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วค่ะ กินข้าว กินข้าว ไส้กรอก อืม อร่อย
แล้วได้กินข้าว
ข้าวไส้กรอก น้ำพริกเมื่อคืน
ข้าวเจียว
อะไรก๋วยเตี๋ยว
ข้าวเจียว
ไส้กรอก
ไส้กรอก
<laughs>
แซ่บ
โอ้เมื่อคืนบุรีรัมย์แม่ง เป็นดี
อร่อย อันนี้ใครตำเนี่ย
โอ้ย
เพาะตำนะคะ อร่อย ข้าวมีไหมวะ
มีเขา เขาหุงน่ะ
อืม
มี
อืม อร่อย ผักปลอดสารพิษ
โอ้ย
อร่อยค่ะ ไหนล่ะ พ่อมันจะเข้ามา
พริก Still hot.
อืมพริกเหลือ
อืมจิ้มกับไอ้นี่ อร่อย
อืม ปลาเหลือนะคะ เมื่อคืน น้ำพริกผัก
Still not project.
มาวันไหนน่ะเนี่ย
ว่าวันจันทร์
วันจันทร์ Monday
อืม
Monday.
อืมเขามาวัน Monday ดิ โล่งเนาะ วันนี้วันอะไร
Cannot make content now.
ทำคอนเทนต์ไม่ได้ คนดูเยอะด้วยตรงนั้นอ่ะ เจลงหกพัน
They said three days.
มีคอมเมนต์ถามพ่อว่าทำไมพ่อพูดภาษานี่เป็นคนที่ไหนของโคราช ไม่ใช่โคราช พ่อเป็นคนที่ไหน
เป็นคนบุรีรัมย์นี่แหละ
แต่ทำไมพูดภาษาเหมือนโคราช
ออกเหมือนนางรอง นางรองโคราชมันใกล้ๆกันมันกลายพันธุ์
โคราชกลายพันธุ์
อืม
อยู่นะ เป็นพูดเหมือนนางรอง
พ่อไทยดึง
ภาษานะ คนไทยเด้งนะคะ
ไม่ใช่ไทยดา
ว่าโคราชกับนางเอ๋นั่นมันก็ใกล้กันเนาะ
ไทยก็ดัง
มีคนคอมเมนต์ถาม ที่พ่อขุดดินหน้าบ้านอะ
อืม
แล้วมีคนถาม ว่า พ่อเป็นคนโคราชที่ไหนอำเภอที่ไหน ไม่ใช่คนโคราชนะคะ
เปรี้ยวไหมไส้กรอก
หืม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเอง
นั่นแหละมันหลายแบบมันเป็นเปรี้ยว
อร่อยเลย
สามวันมันจะเปรี้ยว
หืม
ผักเรานี่นี่
อืม อยู่บอลลิงไหมไปว่ายน้ำไหมวันเนี้ย swim
Huh?
ไป swim ไหมอ่ะ ปลามันสดมากเลยเนาะ บ๊ายบายจ้า